สวัสดีครับ ผมโฟนกฤชกรคำโสภาจากเพจพาน้องจองตั๋วหนังครับ หลังจากที่โฟนได้พาทุกท่านไปซื้อตั๋ว ด้วยแอป AIS เรียบร้อยแล้วครับ โดยราคาตอนนั้นจะเริ่มต้นที่ 120 บาทครับ วันนี้โฟนจะพาทุกท่านไปซื้อตั๋วหนังราคาเพียง 50 บาทเท่านั้นครับ โดยวันนี้โฟนจะพาทุกท่านไปซื้อตั๋วโดยใช้โปรโมชั่นของ Dtac ครับ เป็นโปรวันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมานี้นะครับ โดยราคาตั๋วจะเริ่มต้นที่ 50 บาทเท่านั้น แต่ตัวนี้จะใช้ coin ครับ ใช้ coin ของ Dtac เนี่ยไป 21 coin เพราะฉะนั้นตัวนี้ทุกท่านจะต้องมี coin ก่อนนะครับ โดยโฟนจะพาทุกท่านไป redeem code ก่อนนะครับ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Dtac เดี๋ยวเข้าไปที่แอป Dtac กันเลยนะครับ ตัวนี้โฟนเปิดแอปไว้แล้วนะที่แอป Dtac นะครับ เข้าไปที่หน้า coin ครับ อ้อโทษทีครับ เข้ามาครั้งแรกครับมันจะเข้ามาที่หน้า Home ก่อนเนอะเข้ามาที่แล้วเราก็กดแท็บมาที่แท็บ Reward นะครับ ตรงกลางด้านล่าง หลังจากแท็บที่ Reward ครับกด coin ครับ พอเข้ามาที่หน้า coin เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปที่เมนู e-coupon พอเข้ามา e-coupon แล้วนะครับ หาโปรตัวนี้ครับ โปร Watch a Movie Only 50 บาทนะครับ โดยใช้ตัวนี้ 21 coin กดเข้าไปเลย แล้วก็กด redeem ด้านล่างขวาครับ โดยปกติแล้วมันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แต่ตัวนี้โฟน redeem แล้วเนอะกดเข้าไป มันจะพอกดแล้วครับแรกแล้วครับ มันจะเป็นตัวแบบนี้ โฟนกด ไว้เมื่อตะกี้เนี่ยครับ ก็กด copy ได้เลย พอกด copy ไว้แล้วนะครับ เข้าไปที่แอป Sfcinema ครับ หลังจากที่เข้ามาแอป Sfcinema แล้วนะครับ เข้าไปเลือกหนังที่เราต้องการชม หรือเป็นเลือกโรงภาพยนตร์ที่เราต้องการชมนะครับ โดยวันนี้โฟนจะเลือกไปที่ Terminal อโศกแล้วกัน SF Cinema Terminal อโศก โฟนเลือกเป็นเรื่อง Last Night in Soho ครับ เลือกเป็นเก้าอี้ Deluxe Seat เป็นสีฟ้าอ่อนนะครับ สีฟ้าอ่อนจะอยู่ที่ราคา 150 บาท สีน้ำเงินจะอยู่ที่ 170 บาทนะครับ สังเกตราคาที่ด้านล่างขวาครับอยู่ที่ 150 บาท โฟนกด Discount and Promotion กด Promotion Add เข้าไป หาโปรโมชั่น Dtac ครับ 21 คอย 50 บาท ตรงนี้ กดเข้าไปได้เลย กดโปรโมชั่นครับ แช่ไว้ แล้วก็วางโค้ดโปรโมชั่นของเรา กด Confirm แต่นแตน50 บาทเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ท่านสามารถอัปเกรดที่นั่งเป็นที่นั่งพรีเมียมได้ครับ โดยจ่ายราคาเพิ่ม 20 บาท ก็จะกลายเป็นราคา 70 บาทนั่นเอง โดย Spiderman จะเข้าพรุ่งนี้แล้วนะครับ มาดูกันว่า ถ้าดูกับหนังบล็อกบัสเตอร์แล้ว จะเป็นราคา 50 บาทอยู่หรือเปล่า โดยตอนนี้หนังบล็อกบัสเตอร์ครับจะมี 2 เรื่องเป็นเรื่องเวนอมกับเรื่อง Matrix ปกติแล้วครับราคาหนังบล็อกบัสเตอร์จะแพงกว่าหนังปกติอยู่ 20 บาทเนอะ เช่นเดียวกันกับเรื่องนี้ครับ จากปกติราคา Movie Day สาขานี้จะอยู่ที่ 150 บาท สังเกตด้านบนสุดครับ ราคา Movie Day Deluxe Movie Day Deluxe จะกลายเป็นราคา 170 บาทนะครับ จากราคาพรีเมียม 170 บาท ก็จะกลายเป็น 190 บาท ตัวนี้เดี๋ยวผมลองกดที่นั่งตัวนี้ไป ราคาเป็น 170 บาทเนี่ยกด Discount and Promotion Add เข้าไป มาดูกันว่าจะเหลือเป็น 50 หรือ 70 นะครับ Paste Confirm แทนแทน 50 บาทเท่านั้น คาดว่า Spiderman ก็น่าจะเป็นราคาเดียวกันกับเรื่อง Matrix กับเรื่อง Venom นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นราคา 70 บาทเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครที่มีโค้ดตัวนี้อยู่และ redeem ทันนะครับ ก็นำไปซื้อตั๋ว Spiderman ได้เลยอยู่ที่ 50 บาทเท่านั้น แต่โปรตัวนี้โปรทุกตัวครับ มันจะไม่สามารถซื้อข้ามวันได้ จะเป็นการซื้อได้เฉพาะวันต่อวันนะครับ เดี๋ยว make sure ครับ ดู Venom ด้วยราคาจาก 170 บาทนะ ถ้าเป็นราคาวันพฤหัสศุกร์นี้ก็จะราคาแพงกว่าวันพุธ Movie Day นะครับ ราคาก็จะโดดไปถึงประมาณ 260 ได้เลย ถ้าเป็นหนังแพงหนังบล็อกบัสเตอร์ก็จะกลายเป็น 280 เนอะ 28 อันนี้เป็นราคาสาขา SF World นะครับ ที่ผมพูดไปตะกี้นะพฤหัสศุกร์ราคาปกติจะอยู่ที่ 2629 ถ้าเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์ก็บวกไปอีก 20 บาท ก็จะกลายเป็น 2831 อันนี้ราคาเริ่มต้น อันนี้ก็จะกลายเป็น 50 บาทเหมือนกันนะครับ ถ้าเลือกเป็นพรีเมียมก็จะกลายเป็น 70 บาทเนอะ โซฟาคู่จะไม่มีโปรร่วมนะครับ เดี๋ยวโฟนกดเป็น Last Night in Soho กดโปรตัวนี้ วางโค้ดเข้าไป confirm ทาดา 50 บาท กด continue ครับ หลังจากที่ continue แล้วครับ มันจะให้ใส่ตัวอีเมล เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วตัวนี้ท่านสามารถเลือกจ่าย มีช่องทางหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาหลังจากที่โฟนทำคลิป 2 คลิปแรกนะ ก็จะเป็น JFin Coin เป็นเหรียญจาก JMart ใช่ไหม ใช่ แล้วก็ยังสามารถเลือกจ่าย ShopeePay KBank K Plus นะครับ แอป K Plus แล้วก็เป็น Debit Credit หรือบัตรสมาชิก SF Plus ก็ได้เหมือนเดิม ส่วนตัวนี้หลังจากที่ท่านชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะได้เป็นโค้ด QR code แบบนี้ จะเป็นหน้าตาแบบนี้เด้งขึ้นมาเลย ท่านสามารถโชว์ QR code ตัวนี้นะครับ เข้าโรงภาพยนตร์ได้เลย หรือสำหรับท่านใดที่ต้องการรับตั๋วกระดาษครับ ท่านสามารถไปรับที่ตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติหรือตู้ kiosk ของทาง SF ซึ่งตัวนี้ฝนได้ทำคลิปไว้แล้วฝนได้ทำคลิปไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้ลง เดี๋ยวจะลงต่อจากคลิปนี้เลยนะครับ มีคำถามจาก ผู้ชมนะครับว่า คลิปจากคลิปแรกนะมีคนไปคอมเมนต์ว่า ถ้าเราได้ตั๋วกระดาษตัวนี้เอ้ยได้ตั๋วโค้ดจองตัวนี้แล้วกันเป็น e-ticket ตัวนี้แล้ว ที่นั่งจะหลุดไหมตอบได้เลยครับว่าไม่หลุดนะครับตัวนี้ท่าน ที่นั่งตัวนี้เป็นของท่านแล้วไม่จำเป็นต้องไป รับตั๋วหนังก่อนรอบฉายครึ่งชั่วโมง 1 ชั่วโมง 45 นาทีหรือว่าต้องไปรับก่อนรอบฉายไหมไม่จำเป็นเลยนะครับอันนี้คือที่นั่งตัวนี้เป็นของลูกค้าแล้ว แล้วก็คือ สมมุติว่าอันเนี้ยโฟนซื้อตั๋วไว้รอบทุ่มตรงเนอะโฟนไม่มีความจำเป็นเลยต้องไปรับตั๋วก่อนรอบฉาย1ชั่วโมง45นาทีอย่างเงี้ยโฟนไปรับตั๋วตอนทุ่ม10นาทีที่นั่งตัวนี้ก็ยังเป็นของโฟนเหมือนเดิมอยู่ดีนะครับ น่าจะครบถ้วนแล้วสำหรับคลิปวันนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวโฟนจะพาไปรับตั๋วกระดาษนะครับเดี๋ยวโฟนจะลงต่อจากคลิปนี้เลยสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวโฟนจะมาพิมพ์ตอบให้ แล้วก็อยากสนใจใช้โปรโมชั่นตัวไหนหรืออยากรู้ข้อมูลโปรโมชั่นตัวไหนนะครับก็สามารถมาเมนทิ้งไว้ได้เลย แอป ไม่ใช่สิโปรโมชั่นของทางเมเจอร์โฟนก็จะทำให้เหมือนกันนะครับไม่ต้องห่วงอยากรู้โปรโมชั่นตัวไหนถามมาได้เลยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะพาไปซื้อ ตั๋วที่ตู้ของเมเจอร์ด้วยเหมือนกัน สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โฟนด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ